สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับยายน้อยเราสิมาตัดอ้อยมึงไงพุ่นน่ะจอดจอดอยู่พุ่น ตัดอ้อยคือเก่าแล้วแต่ละมื้อก็เลย ปาด เนี่ยตัดเก่งเก่งเขาเจ้าก็เลย เหมากองครับ กองละ7.50 บาท นี่ครับยายแดงบุกดงแม่เพจล่ะครับ
โอ้ยมันคักเนาะอ้อยกับพวก
เออตัดลงตัดลงเดี๋ยวเขาเผาเอาดอก มีแต่มือเพิ่งตัวพวกขึ้นอ้อยนั่น เจ้าอย่าไปสาง เอากับแม่นตัว ครับอ้อยนี่แต่คนเก่งๆเนี่ย ปุ่นแม่แก่เราก็เก่งลูกไส้เราบ่มามือทหารเรือ ไปเมืองหมอลำบ่
มีดก็บ่เข้า
เห็นน้ำยายหนูผลไปเอา
หินอยู่ไสน้อง
เออ นี่ครับแม่แก่มือโปเรา ว่านได้600บ่ยาย นู่นน่ะว่าน600 บาท มื้อนี้เอาแล้วเที่ยงกันบ่ รัดข่อยเด้อ
เอาหนาลัด
<laughs>
ออกมาก่อนก็สิบ่ได้ขึ้นหมู่ไปไกลแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นน่ะ ความหวังข่อยอยู่กับหมอผีพุ่นล่ะ
มาง่ายบ่คือหมอผีเจ้า
นะครับแต่ละคนเก่งเก่ง
ตัดได้มือละพ่วงขึ้นแล้วแม่
เออ มื้อนี้หกล้อเอาขึ้นไปแล้วตัวเขาว่า
ทั้งพ่วงทั้งหกล้อ
เออ
7-8 คนนี่ว่าซั่น
อือหือ
รับงานตัดอ้อยรัวๆ
พี่น้องก็มายืมรถไปละพุ่น <laughs>
มีเบิดมือละเพียว
คุณครับย่ำใบอ้อยจุบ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  พกมีดมาผู้ละ3ดวงหมดเลยเนี่ย มึงแน่ครับมื้อนี้ เขาเจ้าละตัดเก่งคัก คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ มึงแน่อย่าให้ยายแก่เราตัดก่อนเนี่ย เราเก่งเก่ง ในต้นไม้ยายแดง น้ำห้อยใส่